พริกเน้นๆ จ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้าน มื้อนี้พาพี่น้องมากินเมนูจ๊วดๆ แซ่บๆ เนาะจ้าพี่น้อง ไส้หมูเนาะจ้าพี่น้อง ไส้ตันหมูราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้าพี่น้อง เด้งๆ เลย หมากพริกเบิดถุงหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง จ๊วดๆ เลย บรรยากาศอยู่นายามแลงเนาะจ้าพี่น้อง ลมเย็นๆ เบิ่งหมากพริกจ้าพี่น้อง ป๊า พริกเน้นๆ เนาะจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มีอันนี้พร้อมจ้า กระเทียมโทนดอง จวดจักหน่อยจ้ะ ไอ้ ฮ้อนท้องวาบ ไส้ตันจ้ะพี่น้อง แบบใหญ่ แบบยาว แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะ แซ่บ คืออยากกินแบบเผ็ดๆ จ้ะ ใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง พูดอะ หอมน้ำนอกบัดนี้ เพิ่นมาขุดกบจนสิเมือจ้ะพี่น้อง หากะเห่า กรอบๆ กระเทียมโทนดอง นำพี่ตั้มก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง ตั้มไม่หิวข้าวนะจ๊ะ พี่ตั้มขายอยู่ ใครที่อยากกินเนาะ กระเทียมโทนดอง หวานลงจ้ะพี่น้อง หมากพริกเบิดถุงหนึ่ง กระเทียมสองถุง เอาคักๆ จ้ะพี่น้อง จี๊ดมาก ลมจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ละไคแน่ แมงวันเลย พริกเน้นๆ จ้ะพี่น้อง จวดแฮง บักพริกเป็นพันเม็ดจ้ะพี่น้อง จวดแฮง เผ็ดจวดแฮง สะออนบักพริกจ้ะพี่น้อง ถุงหนึ่งถุงใหญ่ๆ ไหมจ๊ะ โพดโพ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด น้ำหูน้ำตาไหลออกหูจ้ะพี่น้อง จวดแฮง อ๋อ เอาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ไส้ตันราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้ะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกนะ เบิ่งจ้ะ บักพริกพันเม็ดจ้ะพี่น้อง จวดๆ เลยมื้อนี้ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากคือเก่าเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาจ้ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ